มาถึงขั้นตอนของการพันขดลวด พันยังไง มาดูกันเลยครับ ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ก็วันนี้ เรามาเจอกันอีกนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้ พูดถึงการ ใส่ แผ่นไมล่านะครับ ก็นานเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปของ พัดลมคืนชีพนะครับ วันนี้ ก็จะได้มา สู่ขั้นตอนของการพันเส้นลวดนะครับ ด้วยเครื่องกรอนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องกรอที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเบื้องต้นอุปกรณ์ของเราก็คือแน่นอนนะครับ ต้องมีเครื่องพันนะครับ เครื่องคือเครื่องกรอ เส้นลวดนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เป็น ไม้แบบนะครับ ไม้แบบขดลวดจะมีอยู่4ขดใช่ไหมครับ ไม้แบบของเราก็จะมีอยู่4แผ่นนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแผ่นกั้นแค่นี้เองนะครับ อุปกรณ์นอกจากนี้แล้วก็คือจะมี เส้นลวดเนาะนะครับ เส้นลวดก็ต้องมีนะครับ วันนี้ที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้เบอร์ 38 นะครับ กับเบอร์ 39 นะครับ เบอร์ 39 วันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การพันขดลวดพัดลมนะครับ ก็ตอนนี้เรายังอยู่ใน ตอน พัดลมคืนชีพอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับขออภัยกับทุกท่านด้วยที่แบบ รอเมื่อไหร่จะออกคลิปเมื่อไหร่จะออกคลิปนะครับ ผมก็รีบเหมือนกันนะครับ พยายามรีบเป็นอย่างมากนะครับ หาโอกาสจังหวะว่างๆวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปนะครับ ในการทำพัดลมคืนชีพ คือพัดลมคืนชีพ ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ดังนั้นแล้วจึงต้องมีหลายตอนหน่อยนะครับ หมายถึงตอนเริ่มตั้งแต่ตอนศูนย์นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนศูนย์หมายถึงว่าเริ่มต้นจริงๆนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นช่างเนาะนะครับถ้าไหนที่เราเป็นช่างอยู่แล้วก็ ข้ามคลิป คืนชีพไปได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านก็เก่งแล้วนะครับ แต่บางท่านอาจจะมือใหม่จริงๆนะครับ ไม่เคยสัมผัสการซ่อมพัดลมนะครับ ก็อาจจะหาประสบการณ์หาความรู้นะครับ ก็เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาสู่ขั้นตอนของการพันนะครับ ด้วยเครื่องพันเนาะนะครับ เครื่องพันมีหลายชนิด เดี๋ยววันหลังผมมีเวลาจะมา รีวิวนะครับเนาะรีวิวให้ดู แต่จริงแล้วผมก็มีเครื่องเดียวนี่แหละนะครับมีเครื่องเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นมีอีกรุ่นหนึ่ง ก็ไม่ค่อยประทับใจ แต่มาประทับใจรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ว่าใช้มือพันเองเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องไปนะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเราจะใช้แผ่นกั้นเข้าสอดเข้าไปก่อนนะครับ แล้ว นะครับอันต่อไปก็เป็นไม้แบบ อันต่อไปก็ แผ่นกั้น ใครคิดว่ายากครับพันพัดลม <laughs> แค่นี้เอง อันต่อไปก็ไม้แบบสลับกันไปครับ แผ่นกั้น ไม้แบบ แผ่นกั้น ไม้แบบอันสุดท้ายครับ สุดท้ายก็กั้นด้วยแผ่นกั้นครับแผ่นกั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ก็ ฟิวเจอร์บอร์ดครับ <laughs> ฟิวเจอร์บอร์ดมีทุกบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกั้นไม่ให้มันหลุดนะครับ อันนี้ก็น็อตครับใส่เข้าไป ใครว่ายากครับ ไม่ยากเลยไม่ยากเลย อันนี้ก็จัดนิดนึงนะให้มันสวยงามนะครับ จัดนิดนึงจัดนิดนึง อันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อม ที่จะ กรอลวดตามนี้นะครับอันนี้ขดที่1ขด2ขด3ขด4ดังนั้นแล้ว ลวด ขดที่เราจะพัน รอบแรกเนี่ยนะครับก็คือเป็นขดรันจำได้ไหมครับที่ผมว่าขดรันขดรันขดรันนะครับหลายท่านอาจจะดูคลิปผมแล้วนะครับก็คือ เริ่มแรกเราจะพันขดรันก่อนขดรันผมจะใช้ ลวดไซส์นี้นะครับ ไซส์38นี่นะครับไซส์นี้นะไซส์เบอร์38นะครับอันนี้คือขดที่1นะคือขดรันมันก็จะมีอยู่4ขดย่อย นะครับเนาะนะครับ ขดรันต้องมี4ขดย่อยขด1ขด2ขด3ขด4นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมลวดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตรงนี้คือปลายของเส้นลวดนะครับอันนี้เบอร์38นะครับ ก็ เราก็พันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พันง่ายๆนี่แหละนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากครับ พันเอาไว้ก่อน ครับก่อนที่เราจะพันนะครับอันนี้เชือกสำหรับเอาไว้มัดนะครับเราก็เอาเชือกใส่ลงไปก่อนนะครับ สองด้านนะครับ เชือกใส่เอาไว้สองด้าน ตอนนี้เราจะเริ่มพันกันนะครับ แล้วก็ เอาลวดใส่ในช่องที่1เลยนะครับ เราจะพันอยู่800รอบนะครับ ครับ เราจะพัน800รอบเราก็ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆครับ เราไม่จำเป็นต้องนับก็ได้นะครับเพราะว่าเลขตรงนี้เขาก็มีบอกเองว่ากี่รอบนะครับ ตอนนี้ พันครบ1รอบก็คือ100นะครับ นะครับตรงนี้ผม ครบ100รอบนะครับตอนนี้ได้100รอบอีก700รอบครับเราก็พันต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ คือผมอาจจะไม่ได้พากนะครับเพราะว่ากลัว ตอนนี้200นะครับ200รอบ ต่อไป300รอบครับ400รอบครับ500รอบครับ600รอบครับ700รอบ มาถึงเลขศูนย์แล้วนะครับ800รอบ ตอนนี้ครบ800รอบแล้วนะครับ พอครบ800รอบนะครับ ผมก็จะมัดเอาไว้ก่อนนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ มัดเหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็มัดเหมือนกัน มัดสองด้านครับ คือถ้าเราไม่มัดเนี่ย เดี๋ยว มันจะ ไม่รู้ว่าขดไหนเป็นขดไหนนะครับมันจะไปหากัน ก็ต้องมัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ1ขดนะครับ1ขด800รอบ4ขด8 4 8 4 24 2,400รอบครับ 2,400 รอบสำหรับขดรันนะครับ ต่อไปขดที่2ครับ ขดที่2ก็เอาเชือกใส่เหมือนเดิมนะครับเอาไว้มัด มา ทีนี้อีก800รอบนะครับ ขดที่2นะครับ800ครับ ขดที่2 800 800คือถ้ามันเกินนะครับเราก็หมุนกลับได้นะครับ หมุนกลับแบบนี้นะครับ เกินหมุนกลับได้ อันนี้คือขดที่2ของ ขดลันครับ มันมีชื่อด้วยนะครับขดลันนะ ขดที่2ของขดลัน มัดครับอันนี้ก็มัดเอาไว้ เดี๋ยวเวลาเราแกะออกมันจะได้ไม่ปนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเรายัดใส่ใน ร่องของสเตเตอร์มันก็ต้องใส่ทีละขดใช่ไหมครับถ้าเราไม่มัดมันจะปนกันดังนั้นเราต้องมัดครับ ได้2ขดละนะครับต่อไปขดที่3ครับ ขดที่3ของขดลันนะครับ ขดลันมี4ขดใช่ไหม นี่ขดที่3 800ครบนะครับขดที่3ครับ ตอนนี้ก็ เรามัดเรียบร้อยนะครับก็คือมั่นใจว่ามันจะไม่ปนกันแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดเลยนะครับ อันนี้คือขดลันนะครับตัดเลยคือผมก็ให้ความยาวประมาณ1คืบนะครับเผื่อๆเอาไว้ ครับตอนนี้ผมก็พันขดรันเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ ลองเสียบเข้าไปใส่เข้าไปดูนะครับใส่เข้าไปในแกนเหล็กดูนะครับตรงนี้อันนี้ขดที่1นะครับขดที่1เนาะนะครับอันนี้ขดที่2ที่เราพันเมื่อกี้นะครับอันนี้ขดที่3และอันนี้ขดที่4นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทั้ง4ขดเนี่ยเป็นขดรันนะครับขดรันที่เราพูดว่าขดรันขดรันอ่ะนะครับก็คือต้องมี4ขดแบบนี้นะครับมี4ขดย่อยแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วก็ จริงๆแล้วก็คือตั้งใจจะ อัดคลิปให้ได้ทั้งขดโช้คขดสตาร์ทด้วยแต่เดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปนะครับก็วันนี้ได้แต่เพียงแค่ขดรันเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อนะครับก็คือ จะเป็นอีก EP หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมถ้าหากว่าตัดต่อเสร็จผมก็จะอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูในคืนนี้เลยถ้าทันตัดต่อในคืนนี้นะครับก็อันนี้คือคลิปนี้น่าจะเป็น EP ที่ 4 นะครับก็เรายังอยู่ใน คืนชีพอยู่นะครับเนาะนะครับก็ยังอยู่ในพัดลมคืนชีพอยู่นะครับ ในตอน การพันขดลวดขดรัน นะครับ ก็ แต่ การใส่ แกนเหล็กแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าหากว่าเราพันเสร็จนะครับทั้งหมดทุก ขดเราก็จะมาสาธิตการใส่อันนี้คือผมลองใส่ดูเฉยๆนะครับก็ ใส่ดูแล้วก็คือไม่มีปัญหาแต่อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับเพราะว่า ก็มันรูมันเล็กนะครับรูมันเล็กก็ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาสาระก็คือการพันขดลวดนะครับ อยู่ใน ช่วงของการพันขดรันนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ EP หน้าเนาะนะครับก็ ฟื้นคืนชีพนะครับสำหรับพัดลมเก่านะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ